วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและคณะครู นำโดยนายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารและครู ศึกษาดูงานจาก อบจ.สุราษฎร์ธานี สาม บ้านนา ศึกษาดูงาน การบริหารจัดการศึกษากีฬาสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬา และอาชีพ โดยวิธีการพัฒนาบุคลากร Growth mindset อย่างยั่งยืน พร้อมเยี่ยมชมการฝึกซ้อมกีฬา
ก็คือจันทการมโนบาลนะครับที่ ที่ได้กิตติบัตรคนแรกของโลกของไทยนะครับก็ก็มีนักกีฬาของเรานะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้ารอบสามครั้งจะได้เป็นภรรยา มีครอบครัวนะคะ มีสามีภรรยาประเสริฐชัยสุขนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานะคะ ท่านติดภารกิจนะคะ ได้มอบหมายให้ดิฉันนะคะมาและขออภัยท่านด้วยที่ที่ท่านไม่ได้มาต้อนรับโดยตรงนะคะนะคะ ท่านอยู่ที่อำเภอปากช่อง ถ้ามีโทรศัพท์จากสุราษฎร์ธานีโทรมาหาท่าน
วันนี้ทางผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะผลักดันส่งเสริม ในธุรกิจด้านกีฬานะครับเพราะกีฬาทุ่มงบประมาณเท่าไหร่มันก็ ไม่มีผลแก้ไขปัญหาได้พอแก้ไขปัญหาได้ ก็จะมีมันก็จะเกิดผลว่าเข้าพรรษาเราไปอุบล ใช่ไหม เรื่องแลกเปลี่ยนด้านการกีฬา ระหว่าง อบตท้องถิ่นนั้นๆ
ส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าตาของประเทศไทยที่ เป็นที่ยอมรับและที่สำคัญผู้ว่าเขามองต่อว่าการทำกีฬา ต้องขอเพียงทะเลก็ต้องมี การก่อสร้าง การศึกษามัธยมหรือว่าศึกษาต่อด้วยอาชีวะ
ทุกช่วงวัยนะคะ แล้วก็ มีคุณครูตกใจ <laughs> ถึงม หกนะคะค่ะก็หลากหลายค่ะส่งเสริม
การ ตรงกลาง
เราอย่างนี้กัน โรงเรียนของ
มวยจะกลับมา
Korat Sport News. Like and comment. Don't forget to.